สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่มาดูคลิปนี้ครับ อยู่กับ FOWIN TV นะครับผม ก็ไม่ได้ลงคลิปนานอีกแล้วนะครับผม วันนี้ที่ผมมาทำคลิปเนี่ย เพราะผมจะมาต่อจากเรื่องจริงของ FOWIN ครับ วันนี้ครับ เรื่องนี้เกี่ยวกับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ตรงนะครับ โอเค ผมเริ่มเล่าเลยครับ เรื่องนี้เนี่ยต้องย้อนกลับไปตอนที่ผมตอนอนุบาล 1 ถึง 2 นะครับ พอดีเนี่ยตอนนั้นน่ะผมก็เลิกเรียนมานะครับ
Kick.
แล้วแม่ของผมกับพี่ชายไปซื้อของ ผมก็ต้องไปด้วย เพราะผมอยากไปครับ เพราะตอนเด็กผมชอบไปห้าง ชอบไปอะไรพวกนี้ครับ แล้วไปซื้อของครับ กำลังจะซื้อของเสร็จแล้ว ผมรู้สึกปวดขี้ ใช่ครับ ปวดขี้ ผมก็ยังตอนนั้นผมก็อนุบาลแล้วก็ยังเข้าห้องน้ำไม่เป็นครับ ใช่ครับ แม่ผมก็พาผมเข้าห้องน้ำหญิง ตอนนั้นผมอายมาก พาเข้าทำไมวะเข้าห้องน้ำหญิงครับผม พาเข้าห้องน้ำหญิง แม่ผมก็โอ้โหบริการดีมากครับล้างเช็ดตูดโอ้โหล้างทุกอย่างครับ แล้วตอนนั้นครับเขาก็บอกว่าเดี๋ยวล้างมือก่อนนะครับ ผมก็อยู่ในห้องนั้น ผมก็คิดนึกคึกอะไรก็ไม่รู้ ไปมันจะมีช่องด้านล่างที่เป็นช่องในห้องน้ำห้างครับ ผมตอนนั้นผมเป็นเด็ก ผมก็มุด มุด มุดครับ มุดข้ามไปอีกห้องนึง ทั้งแล้วผมกำลังมุด มุดได้ครึ่งตัวแล้ว มีสิ่งที่ผมไม่คาดฝันเกิดขึ้น มีผู้หญิงเปิดเข้ามาครับ เปิดเข้ามา แล้วเขาก็บอกว่า เฮ้ย มาทำอะไรอ่ะ ผมก็ตอนนั้นผมไม่พูดอะไรเลย ผมมุดกลับห้องแล้วก็วิ่งไปเลย ใช่ครับ ผมวิ่งไปหาแม่แล้วผมขึ้นรถกลับไปเลยครับผม แต่สิ่งที่ผมลืมเป็นสิ่งที่ผมยังอายมาถึงทุกวันนี้ ผมลืมกางเกงในครับ ใช่ครับ ผมลืมกางเกงใน ผมลืมกางเกงในอยู่ในห้างครับ ตอนนี้ผ่านไปเกือบ 10 กว่าปี ตอนนี้กางเกงในที่ผมทิ้งไว้ตอนอนุบาล 1 หรืออนุบาล 2 อาจจะเป็นของใครสักคนหนึ่ง หรืออาจจะอยู่ในกองขยะครับผม ผมเล่าเรื่องแค่นี้แหละ เพราะมันจะนานเกินไปครับ นี่คือรายการเรื่องจริงของ FOWIN ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะครับ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายครับผม